สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครที่อยากจะขอชาวธาตุน้ำเป็นแฟนนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุน้ำกันก่อนเลยนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ได้แก่ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ เรามาดูกันเลยนะ มีไพ่มาได้ of Water นะคะ สามไม้เท้า แล้วก็มีไพ่เก้าถ้วยนะคะเหมือนว่าช่วงเวลานี้นะคะ ชาวธาตุน้ำค่อนข้างที่จะเรียกว่าพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ณตอนนี้มีความสุขกับสิ่งรอบกายรอบข้างนะคะ คุณเหมือนจังหวะในการที่รอคอยผลลัพธ์อะไรบางอย่างอยู่นะ เห็นถึง เรียกว่าอาจจะมีใครบางคนนะคะ เข้ามาในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณนะ มนมองว่าคุณน่าจะได้มีใครเข้ามาอยากหยิบยื่นนะคะ อยากสานสัมพันธ์มิตรภาพดีๆกับตัวคุณในช่วงเวลานี้ด้วยนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรอีกนะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะว่าพลังงานของเขาคนนั้นนะ คนที่อยากจะขอคุณเป็นแฟนเนี่ย เขาเป็นยังไงเอ่ย มีไพ่สิบถ้วยขึ้นมาเลยนะคะ มนว่าคนคนนี้ค่อนข้างเติมเต็มความรู้สึกคุณได้ดีนะ Awakening แล้วก็ไพ่เดทอะ รู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เคยจบเคย เอ่อ แยกย้ายกันไปนะคะ พลังงานการ rebirth ได้ อ่า มีความรู้สึกนะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะทำงานในแวดวงสายการแพทย์ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพ เกี่ยวกับเป็น เรียกว่าเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอะไรแบบนี้นะ เป็นเกี่ยวกับแวดวงสุขภาพต่างๆนะคะ รวมถึงนะ มนมองว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนในครอบครัวนะคะ ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับในเรื่องของสถาบันครอบครัว หรือว่ามีความอบอุ่นนะ feeling ก็คือ homey มากๆนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ลักษณะของคนคนนี้นะคะ เป็นยังไงเอ่ย ลักษณะของคนคนนี้นะ มีไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ ขึ้นมานะคะ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญนะ แล้วก็มีไพ่สิบเหรียญนะคะ มนมองว่าคนคนนี้ลักษณะเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่มีความพร้อมนะในเรื่องของการเงินฐานะทางบ้านนะคะ ความมั่นคง มนคิดว่าเขาแบบว่าไม่ได้อยู่ในจุดที่เรียกว่าขาดสภาพคล่องอะไรทางการเงิน คืออยู่ในจุดที่โอเคเลย มีความมั่นคงในชีวิตหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นพื้นที่ safe zone เป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับคุณได้ด้วย เป็นสายเปย์ก็ได้นะคนคนนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันซิ ลักษณะของคนคนนี้เพิ่มเติมนะคะ คนที่จะขอชาวธาตุน้ำเป็นแฟนนะ The Star ขึ้นมานะคะ หนึ่งไม้เท้า พลังงานค่อนข้างดีเลย เห็นถึงพลังงานบางอย่างที่บ่งบอกนะว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อาจจะมีหลายคนจับจ้อง หลายคนจับตามองเขาอะนะคะ มนว่าเขาเป็นคนโดดเด่นเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนคนนี้เขาเป็นคนที่เรียกว่า เป็นโอกาสใหม่ๆ เป็นความหวังใหม่ๆของคุณได้ สามารถที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งได้ประมาณนี้นะ แล้วก็ King of Cups ขึ้นมานะคะ มนว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจนะ ชอบให้ความช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณด้วยแนะแนวทางที่ดีนะคะ ในเรื่องของการคิด การตัดสินใจ หรือว่าในเรื่องของความรู้สึกนะ มาเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยว่าณตอนนี้คนคนนี้เขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ มีไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมานะคะ ห้าเหรียญค่ะ แล้วก็มีไพ่สี่ดาบนะคะ มนว่าในตอนนี้นะ ถ้ามีการชะลอ มีการหยุดนิ่ง ไม่ได้พูดคุยสื่อสารกันมากเท่าเดิมนะ มนว่าเขารอคอยการติดต่อสื่อสาร หรือว่ากำลังจะมีการติดต่อสื่อสารมาเร็วๆนี้นะคะ มันเหมือนคนที่รู้สึกว่าขาดหายอะไรไป โดนพักเบรกนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่ฟื้นฟูเยียวยาจิตใจนะ ความรู้สึกเขาตอนนี้เขาอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ได้รับการเติมเต็มอย่างเต็มที่ อยากที่จะมีการสื่อสารกันมากกว่านี้ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วงเวลานี้นะคะ มีต่อชาวธาตุน้ำนะ สิบไม้เท้าขึ้นมา หกดาบนะคะ แล้วก็มีไพ่สามถ้วยนะคะ มนว่าคนคนนี้นะเขารอคอยโอกาสที่จะได้พบได้เจอได้เจอกับคุณนะคะ หรือว่ามีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน แต่ช่วงเวลานี้เขารู้สึกว่าเหนื่อยแล้วก็หนักเหมือนกับว่าต้องใช้ความพยายามค่อนข้างมากนะคะ ในการที่จะเดินหน้าในความสัมพันธ์นี้อะนะ อืม มาเดี๋ยวดูซิว่าแล้วคนคนนี้เขาจะ take action อะไรถึงคุณคะ ไพ่ขึ้นมามีเก้าดาบขึ้นมานะคะ Page of Pentacles นะคะ อยู่ในช่วงที่มนว่าเขาคิดมากนะ มีความวิตกกังวลใจค่ะ ช่วงเวลานี้เขาอาจจะไม่ได้รีบร้อนทำอะไรมากนะคะ แต่ก็เห็นถึงการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เขากำลังวางแผนวางแผนในการเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างอยู่ เหมือนมีคนที่มีความวิตกกังวลอยู่นะคะ ยังไม่กล้าขยับตัวอะไรมาก ไหนเราขอดูหน่อยว่าแนวโน้ม outcome จะเป็นอย่างไร เก้าเหรียญนะคะขึ้นมานะ มีไพ่ High Priestess ค่ะ เห็นถึงบางอย่างที่มันอาจจะมีความคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ ในรูปแบบความสัมพันธ์เนี่ยมนว่ามี passion ต่อกันแหละ แต่ว่าบางอย่างค่ะ คือคุณและเขาอาจจะทำตามสัญชาตญาณของตัวเอง หรือว่าบางสิ่งบางอย่าง มันยังไม่เกิดการ commitment ที่มันชัดเจนนะ แม้ว่าในใจก็อยากที่จะเรียกว่าเป็นแฟนกับคุณอะไรแบบนี้ แต่ว่ามันไม่เกิดความชัดเจนเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้ๆนี้นะคะ เห็นถึงการที่เป็นอิสระนะ ซึ่งกันและกัน แล้วก็การที่เราแฮปปี้เรามีความสุขเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณกับเขานะคะ มนมองว่ามุมมองอ่ะเป็นในเรื่องของการที่แบบ ถ้ามีความรักหรือความรักที่เข้ามามันแฮปปี้มันดีอ่ะ คุณก็พร้อมเปิดใจ แต่ถ้ามันไม่โอเคอ่ะ ก็อาจจะเป็นการปิดโอกาสไปอะนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็สามารถอยู่คนเดียวได้ แฮปปี้มีความสุขได้ เดี๋ยวเราดูเพิ่มเติมหน่อยนะคะว่าแนวโน้มจะเป็นอย่างไรอีกนะ รอจังหวะเวลาค่ะ รอจังหวะเวลาอยู่นะกำลังโฟกัสกับอะไรบางอย่างอยู่นะคะมนว่าเขาเป็นคนมีเหตุมีผลนะคะ ในการที่จะทำอะไรนะ แล้วก็ช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขากำลังตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อที่จะได้เดินทางไปสู่เป้าหมายได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่กำลังจะมาถึงนะคะ น่าจะกำลังรออะไรสักอย่างอยู่มนว่าเดี๋ยวจะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจเกิดขึ้นนะนะมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวธาตุน้ำนะ มีไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะในตอนนี้นะ สามไม้เท้าค่ะ ก็ยังคงเป็นจังหวะของการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ อยากให้คุณเรียกได้ว่าลองดูและการประเมินสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างที่คุณต้องการไหม คนที่เข้ามาจะจริงใจมากน้อยกับคุณขนาดไหนนะคะเหมือนว่าช่วงเวลานี้คุณเติมเต็มความสุขให้ตัวเองได้นะคะ เรียกว่าเรา take action ของตัวเองไปเลยในเรื่องราวต่างๆ ที่คุณอยากจะให้มีความสุขสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มีชาวราศีเมถุนนะคะ ชาวราศีกรกฎค่ะ ชาวราศีเมถุนซ้ำนะ แล้วก็ชาวราศีกุม ชาวราศีกุมซ้ำ และชาวราศีตุลนะคะ ประมาณนี้นะ ชาวธาตุน้ำก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆก็รับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือจะนำคำแนะนำไปปรับใช้ก็ได้นะ ถ้ารู้สึกว่าเรื่องราวในคลิปนี้นะคะ ตรงกับเรื่องราวของตัวเองนะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ